สวัสดีครับ มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ กับผมพ่อวัฒนานะครับ วันนี้มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ ในบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ มื้อนี้พาคนงานมาเก็บลำมันนะครับ เอาไปจำหน่ายนะครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรบอกได้นะครับ เบอร์โทรก็ 090 นะครับ 297 3033 นะครับ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มากับนางกระต่ายทองนะครับ มื้อนี้ครับ คนงานพิเศษนะครับ นี่ครับ กำลังมัดลำมันนะครับ เพื่อเอาไปไว้ที่และจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ลำมันเฮาก็ประมาณ 11 เดือนแล้วครับ ทำพันธุ์ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณ 11 เดือนนะครับ นี่ ลำสวยๆ นะครับ นี่ครับ ยังไม่ตัดก็มีนะครับ ตัดก็มี ยังไม่ตัดก็มี ตอนนี้กำลังมัดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังมัดก็มีนะครับ นี่ครับ คนงานเพิ่นกำลังมัดนะครับ นี่ นางกระต่ายทองนะครับ มื้อนี้มากับทีมงานนี่ครับ มื้อนี้ได้จักมัด ได้พอพันมัดอยู่มื้อนี้
โอ้ มื้อนี้ได้หลายอยู่เด้ ได้หลายอยู่
มื้อนี้เพิ่นได้หลายอยู่ เพิ่นว่าประมาณพันปลายนี่ละ เพิ่นว่า เพื่อเอาเก็บไว้จำหน่ายนะครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับ หรือว่าพันธุ์อีเหลืองก็มีนะครับ เราก็มีพันธุ์มันสำปะหลัง ไม่ว่าจะเป็นก้านแดงก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเหลืองก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงเพชรก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นเกษตรยักษ์ก็มีนะครับ นี่ครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสนใจนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ เราก็มีพันธุ์มันสำปะหลังหลายพันธุ์นะครับ นี่ ใครสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ เบอร์โทรก็ 090 297 นะครับ 3033 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ มาพ้อๆ กันในบรรยากาศแลงๆ นะครับ นี่ครับ ตัดไปแล้ว แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ นี่แปลงนี้ครับ นี่ยังขนไม่เสร็จ กำลังขนนะครับ ขึ้นรถก็มีนะครับ นี่ครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เลยมาแนะนำพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจสนใจนะครับ นี่ครับ ลำมันงามๆ นะครับ นี่ หัวกระตัดปลายออกนะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าลำมันใหญ่มันยาวปานใดนะครับ ตาทีๆ นะครับ นี่ ใครสนใจลำมันสำปะหลังนะครับ ก็โทรสั่งจองได้นะครับ นี่ครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ อยากได้พันธุ์ใดก็บอกมานะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ดีนะครับ หรือประเทศไทยก็ดีนะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบคุณล่วงหน้าที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ่ว่าจะเป็นสนใจลำมันสำปะหลังก็ได้นะครับ นี่ครับ อยากได้พันธุ์ไหนก็มีนะครับ เรามีอยู่หลายแปลงนะครับ นี่ครับ สนจิตสนใจก็โทรสั่งจองได้ เบอร์โทรก็ 090 297 3033 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พ้อๆ คลิปหน้าครับ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ